พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ ตัว GOM Scan 1 ในการ Calibration นะครับผมว่าวิธีการใช้งานของมันทำยังไงกันบ้างมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฐานสำหรับการ วางแผ่น Calibrate นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะปรับตัวองศาได้นะครับ ก็จะมีตัว 90 องศา 180 องศา แล้วก็ 270 องศานะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแผ่น Calibrate นะครับหรือเรียกว่าแผ่น cal นั่นเองนะครับ แล้วก็เอามีตัวแล็ปท็อปนะครับเอาไว้สำหรับการมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับสำหรับการ cal นะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะนำตัว ฐานนะครับมาประกบกันก่อน อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ จากนั้นนะฮะเราจะนำตัวแผ่น cal นะครับวางไว้ บนฐานนะครับ นั้นนะครับเราจะมาที่ตัว แล็ปท็อปกันเลยนะฮะเลือกที่ไอคอน Setup นะครับ ถัดมา เลือกที่ Calibrate Sensor นะครับ เซตอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับจะให้เราทำการ Calibration นะครับทั้งหมด 18 step นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่ม step แรกกันนะครับ เราจะทำการนะครับ ขยับตัว position ของตัวแผ่น cal นะครับหรือจะขยับตัว เซนเซอร์ก็ได้นะครับให้ได้ ตรงตามที่ซอฟต์แวร์เขากำหนดมานะครับเมื่อได้แล้วนะฮะซอฟต์แวร์ก็จะขึ้นเป็นตัวสีเขียวนะครับว่า complete แล้วแล้วก็ จะกดปุ่ม snap นะฮะเพื่อไป step ถัดไปนะครับ step ที่2นะครับ ขยับเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับแล้วกด snap นะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะฮะจนครบทั้งหมด 18 step นะครับ
A few moments later.
โอเคครับหลังจากที่เราทำครบทั้งหมด 18 step เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตัว บล็อกขึ้นมาบอกว่าเราทำการ calibrate เสร็จ complete เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะนำตัวนะครับสแกน GOM Scan 1 ของเราเนี่ยไปสแกนชิ้นงานต่อได้นะครับผม ง่ายๆแค่นี้ผมทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันครับ